สวัสดีค่ะ กินไปนำเว้าไปนำอีกแล้วพี่น้อง กินข้าวกับแกงหน่อไม้ ว่าหั่นผัดกะเพรา ผัดกะเพราพริกป่นให้คุณผู้ชาย วันนี้จะพูดเรื่องตกปลาที่นี่ ต้องขอใบอนุญาตก่อน อยู่นี่เขาเอิ้น license เนาะ ต้องขอใบอนุญาตก่อน มีใบอนุญาตก่อนถึงจะไปตกปลาได้ บ่คือบ้านเฮาเด้อค่ะ ขอที่ไหน ใบอนุญาตขอที่ไหน ขอผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ พอเราจ่ายเงิน เขาก็จะให้ เราก็ปริ้นใบเสร็จออกมา เป็นกระดาษเนาะ แล้วเขาก็จะส่งใบอนุญาตนั้นน่ะ เป็นแผ่นที่แบบจากในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ ถ้ามาจากรัฐอื่น สมมุติว่าคุณมาจากควีนแลนด์ คุณก็ต้องมา ถ้าจะมาตกปลาที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ต้องมาขออนุญาต ใบอนุญาตที่นิวเซาท์เวลส์ มาที่นี่ คนที่นี่เวลาจะทำอะไร เขาต้องดูว่าเขาทำอะไรได้ถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้เงื่อนไข ภายใต้กฎหมายของเขา เขาทำอะไรได้ รุ่นนี้เข้าไปอ่าน เข้าไปอ่าน เพราะว่าเราสามารถตกปลาที่เนี่ยค่ะ หน้าชายหาดเนี่ย แต่ว่ามีรายละเอียดเยอะมาก ก็คือถ้าคุณขออนุญาตชั่วคราว 3 วัน สมมติว่าเฮามาแต่รัฐอื่นเนาะ อยากมาตกปลาอยู่นิวเซาท์เวลส์ เสร็จมาเที่ยวนิวเซาท์เวลส์ ก็อยากมาตกปลา ขออนุญาตได้ 7 วันนี่ 7 เหรียญ ก็ประมาณ 150 บาทไทย ถ้าขออนุญาต 1 เดือน 14 เหรียญ อันนี้เบิ่งรายละเอียด จดรายละเอียดพร้อมนะคะ เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของเขา 14 เหรียญ ก็ 300 กว่าบาทเนาะ ทีนี้ 1 ปี 35 เหรียญ 3 2 เป็น 6 ก็เกือบพันนะคะ แล้วก็ 3 ปี มีระยะเวลาแค่นี้ ถ้าคุณครบปีแล้ว สมมติว่าขอ 1 ปีเนาะ ครบปีแล้วจะต่อใบอนุญาตก็คือจ่ายไปอีกจั่งซี้นะคะ บ่แม่นขอเทื่อเดียวแล้วได้ตลอดชีพ ทีนี้ขอแล้วคุณทำยังไงได้บ้าง อ๋อ หม่องขอก็บ่ได้ยากเลยค่ะ ก็จะมีที่ตามปั๊มน้ำมันเขาจะมีเหมือนกับร้านสะดวกซื้อที่ตามปั๊มน้ำมันเนาะ ก็จะขอตามนั้นได้ หรือว่าตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์การตกปลา หลายหม่องค่ะ คือไม่ได้ยุ่งยาก การขอนะคะ ไม่ได้ยุ่งยาก ทีนี้เขาก็จะมีระบุอย่างชัดเจนว่าคุณตกปลาชนิดไหน สายพันธุ์ไหน สายพันธุ์นี้คุณสามารถตกได้ครั้งละนะคะ สมมติเนาะค่ะ ปลา กะบ่ฮู้ชื่อปลาดอก <laughs> คุณผู้ชายมันก็กินข้าวอยู่นั่น <laughs> ฝั่งตรงข้ามกัน <laughs> เสียง มีเสียงนะ ห้าตัว หกตัว คือหยังซี้นะคะ แล้วก็มีขนาดด้วย ระบุขนาดความยาวของปลา ว่าปลาชนิดเนี้ย คุณสามารถตกได้ความยาวเท่านี้นะ คุณถึงจะเอามาตกได้แล้วเอามาบริโภคได้จังซี้นะคะ ขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็เขาก็อธิบายว่า ในการที่เขาจำกัดปริมาณการตกปลา เขาเรียกแบบมือสมัครเล่น บ่แม่นอาชีพนะ ถ้าเป็นอาชีพก็เรือใหญ่ที่เขาออกไปในไกลๆ เนาะ ก็ไม่ไกลนะคะ ก็มองเห็น ที่เขากำหนดว่าคุณจะตกได้ครั้งละกี่ตัวนี่ก็คือ เพื่อควบคุมปริมาณการจับปลาในของแต่ละคน แล้วเพื่อที่จะมีปลาหลงเหลือให้ในอนาคตมีให้ประชากรของเขาได้มีปลาบริโภคสินะคะ แล้วก็การกำหนดความยาวขนาดของปลาเนี่ย ก็คือปลาที่เขากำหนดในแต่ละสายพันธุ์เนี่ย ว่าความยาวเท่านี้นะ คุณถึงจะตกขึ้นมาบริโภคได้เนี่ย ก็คือเพื่อให้แน่ใจว่าปลาแต่ละสายพันธุ์น่ะ ที่เราจะตก ที่เราสามารถตกมาได้น่ะ เขาจะสามารถวางไข่อย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะนำมาบริโภค เบิ่งดูค่ะ แล้วคนที่นี่นะคะ แฟนเนี่ย มันก็เลย พอคนเรามันอยู่ด้วยกันเนาะ มันก็แบบว่า มันปรับโตไหมคะ อย่าง Lunee เนี่ยจะทำอะไรต้องดูก่อน ดูข้อกฎหมาย เปิดในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ เช็คในเว็บไซต์ของเขานี่แหละค่ะ มันไม่มีความลับหรอก ทุกอย่างเลย มีอยู่ในเว็บไซต์รายละเอียดน่ะ เราต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของเขาเนาะ แล้วเบ็ด กำหนดเหยื่อด้วยนะคะ เหยื่อต้องเป็นเหยื่อเทียม เขาไม่อนุญาตให้คุณเอาปลาที่คุณตกตัวเล็กตัวน้อย หรือว่าปลาที่คุณไม่ตกมาแล้วบ่กินจังซี้นะ จะไปตกปลาแบบนั้นแล้วเอาไปเป็นเหยื่อล่อปลาอีกทีนึงนะ ไม่ได้ ต้องเป็นเหยื่อเทียมเท่านั้น เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ต้องเป็นเหยื่อเทียม อย่างปลาที่นี่ปลาแซลมอนเนื้อดำเนาะ ที่ไม่ใช่เนื้อแดงนะ คนที่นี่ไม่กินปลาแซลมอนเนื้อดำ เขาก็ไม่อนุญาตให้คุณตกปลาแซลมอนชนิดนั้นน่ะ แล้วเอามาแล่แล้วเอาไปทำเป็นเหยื่อตกปลาอีกทีหนึ่ง ไม่อนุญาต และปลาคาร์ฟ <laughs> รายละเอียดของเขาไหมคะ เว้าไปกับเลี้ยวเบิ่งเวลานำนะไม่อยากทำคลิปนานนะคะ แล้วก็อันนี้คือรายละเอียดล้วนๆเลยที่นักตกปลาสมัครเล่นที่ไปขอใบอนุญาตเนี่ย จะต้องรู้ก่อน แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น แล้วเวลาไปตกปลาจะต้องพกใบอนุญาตตัวนี้ค่ะ ใบเสร็จรับเงินเนี่ยใบอนุญาตตัวนี้พกไปด้วย ถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปขอตรวจว่าคุณมีใบอนุญาตไหมคุณจะต้องมีโชว์แล้วก็เบ็ดเนี่ยเขาขอใบอนุญาตเนี่ยเราสามารถมีเบ็ดที่เป็นเชือกเนาะที่เป็นเชือกเขากำหนดความยาวด้วยนะคะไม่เกิน 50 เมตร แล้วคุณจะต้องตกในบริเวณที่ไม่มีเรือวิ่งผ่านสัญจรไปมา บริเวณนั้นจะต้องปลอดภัยบ่แม่นคุณสิไปตกไสก็ได้แบบเกะกะคนอื่นนั่นสิก็ไม่ได้อีก รายละเอียด เยอะมาก แล้วก็มันก็เป็นผลดีเนาะคนที่นี่เขาก็เป็นนักตกปลาสมัครเล่นที่ขอใบอนุญาตก็มีเยอะนะคะ ตามริมทะเลสาบเนี่ยไปมาเนี่ยเวลากลางคืนเนาะเวลาผ่านสะพานข้ามทะเลสาบก็จะมีนักตกปลาไปยืนตกปลาอยู่ช่วงกลางคืน อยู่ข้างสะพาน ข้างสะพานเขาจะมีถนนให้คนเดินข้ามมันจะแยกระหว่างเส้นที่รถวิ่งกับเส้นที่ให้คนเดิน คนก็จะไปตกปลายืนตกปลาตรงทางคนเดิน เยอะเลยช่วงกลางคืน อันนี้ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมีอีกนะคะ มีรายละเอียดเยอะมาก เรื่องตกปลานี่ ตกปลาตกหอยกุ้ง อะไรบ้างที่คุณทำได้ทำไม่ได้นี่ จะต้องรู้ก่อน แฟนเอาหนังสือมาให้อ่านเลย แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา คลิปหน้าจะมาเล่ารายละเอียดต่อไป <laughs> ขอกินข้าวก่อน เรื่องตกปลาในรัฐนิวเซาท์เวลส์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ